สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับวันนี้หมอชาติมาแจ้งนะครับฌกสอสมจ่ายแล้วนะครับ สมาคมได้ทำการจ่ายเงินสงเคราะห์ครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ 500,000 บาทครับ สำหรับทายาท ที่ส่งเอกสารครบถ้วนถูกต้องนะครับ ซึ่งยอดเงินนี้จะเป็นยอดเงินแรกนะครับ 500,000 บาท ทำการจ่ายครั้งที่ 1 แล้ว และจะทำการจ่ายในส่วนที่เหลือนะครับก็คือส่วนที่ยังเก็บไม่ได้ นะครับส่วนที่ยังเก็บไม่ได้ อีกประมาณ 30,591 บาทนะครับ ซึ่งเงินจำนวนนี้จะเก็บจากสมาชิก แล้วก็จะโอนเงินให้กับทายาทภายใน 90 วันนะครับนับจากวันจ่ายครั้งที่1นะครับนับจากวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ พี่น้องครับหลายๆท่านก็มาบอกผมนะครับว่า เห็นฌกสอสมนะครับจ่ายแค่ 300,000 นะครับ 310,000 ซึ่งจริงๆแล้วคนละ อย่างกันนะครับคนละกองทุน บางท่านก็บอกว่าทำไมลดจาก 500,000 เหลือ 300,000 นะจริงๆแล้วไม่ใช่ครับ ฌกสอสมนะครับ จ่าย 500,000 บาทนะครับ คณะกรรมการก็พยายามที่จะประชุมกันและก็ให้ได้ แต่ละงวดนะครับให้ได้มากกว่า 500,000 บาทนะครับให้ได้ประมาณ 500,000 บาทว่างั้นเถอะนะครับไม่น้อยกว่านี้ นะครับในส่วนที่เหลือก็จะ เก็บจากสมาชิกแล้วก็พยายามจ่ายให้ครบภายใน 90 วันนะครับเพราะว่า ก็จะมีสมาชิก อีกหลายๆท่านนะที่ ไม่สามารถจะหักเงินได้แบบนี้นะครับมีปัญหา หรือว่าหักช้านะครับเพราะเป็นบัญชีที่ต่างธนาคารไม่ใช่ธนาคารธกสแบบนี้นะครับก็จะรอบหักก็จะเป็นอีกรอบหนึ่งนะครับแบบนี้ ทางฌกสก็เลยรณรงค์ให้ เปิดบัญชีธกสกันทั้งหมดเลยนะครับ พี่น้องครับ ฌกสเนี่ยมีหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นฌกสระดับตำบลก็มี นะครับฌกสระดับอำเภอก็มีฌกสระดับจังหวัดก็มีฌกสระดับประเทศก็คือที่เราสมัครฌกสอสมนี่แหละครับ ดังนั้นนะเวลา สมาชิกเสียชีวิตนะครับ อาจจะได้มากกว่า 500,000 ก็ได้นะครับเพราะว่าทำตั้งแต่ระดับตำบลอำเภอจังหวัดและก็ระดับประเทศนะครับอาจจะได้ 800,000 900,000 หรือว่าจะได้เป็นล้านกว่าแบบนี้นะครับ ดังนั้นนะครับ เวลาฌกสอสมจ่ายเงินนะครับพี่น้องก็ต้อง ดูรายละเอียดนะครับว่าเป็นฌกสอสมหรือว่าฌกสของจังหวัดอำเภอหรือตำบลนะครับเราจะได้ไม่ต้องตกใจนะครับว่าเอ๊ะทำไม จาก 500,000 ทำไมเหลือแค่ 300,000 อย่างนี้เป็นต้นนะครับพี่น้องครับก็จึงฝากบอกพี่น้องอสสมนะครับรอบนี้จ่าย 500,000 นะครับ แล้วก็ ฝากบอกกันด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ